แต่ว่าในตะวันออกกลางเนี่ยเกิดผลแน่นอนมันเหมือนเกิดเป็นประเทศใหม่ขึ้นมาซึ่ง
ค่ะ
ไม่เป็นมิตรกับ ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับแล้วก็อเมริกาเองเขาก็กังวลส่วนรัสเซียเองเนี่ยเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือรัฐอิสลามเนี่ยถึงถึงแม้ว่าเขาจะสถาปนาขึ้นมาเนี่ยแต่คือเรียกว่าเขาเรียกศัตรูได้หมดเลย นะครับเพราะว่าคือรัสเซียเองเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขายึดอุดมการณ์ว่า
ค่ะ
รัฐอิสลามเนี่ยขอขออภัยนะครับรัฐอิสลามเนี่ยเขายึดอุดมการณ์ที่บอกว่าเนี่ยคือเขาจะต้องเป็นรัฐ ของคนมุสลิมที่เป็นซุนนี
ค่ะ
หมดเลยนะครับคนอื่นเนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้วเขาก็รับเอานักรบทุกฝั่งเข้ามาซึ่งรวมถึงเชเชนซึ่งนักรบเชชเนียเนี่ยเขาเป็นมุสลิมซุนนีที่อยู่ในรัสเซียแต่เดิมแล้วเขาพยายามแยกประเทศออกจากรัสเซียก็เลยต้องรบกับรัสเซียแล้วเขารบแพ้รัสเซียครับซึ่ง
อืม
ผู้นำทางอันดับสองของกลุ่ม ไอ เอส เนี่ยเขาก็เป็นคนเชชเนียนะครับผู้นำคนนี้เขาเป็นผู้นำที่บัญชาการทางด้านการทหาร นะครับแล้ว คือต้องเล่าให้ฟังว่าไอ้แบบอย่างของสงครามที่มันโหดๆเนี่ยก็ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าเขาเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายในการทำสงครามใน รัสเซียกับรัสเซียมาซึ่งสงครามตอนนี้มันมันโหดนะครับเพราะว่าคือทั้งฝ่ายเชชเนียแล้วก็ฝ่ายรัสเซียเองเนี่ยเขาเล่นเล่นกันเต็มที่นะครับก็คืออย่างฝ่ายรัสเซียเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขาถล่มนะคือเขาเขาถล่มทุกตึกที่อยู่ในเมืองของที่เป็นของเชชเนีย
ค่ะ แบบกวาดเลย
กวาดเลยไม่ว่าตึก
ล้างเมืองคือ
แล้วเขาประกาศเขาประกาศเลยบอกว่าถ้าคุณ
ปูพรมใช่ไหมคะต้องปูพรม
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ในเป็นพลเมืองที่ไม่เกี่ยวข้องกับนักรบนะขอให้ออกจากเมืองภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต้องออกไปเลย โอ้โห
ถ้าใครออกไม่ทันถือว่าเป็นฝ่ายนักรบหมดเขาไม่สนใจ นะครับหรือแล้วก็ฝ่ายเชชเนียเองก็มีทั้งฆ่าตัดคอปาดคออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมของสงครามซึ่ง เขาก็นำเข้ามาในตะวันออกกลางเพราะว่านักรบฝ่ายตรงกันข้ามกับทางกลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยซึ่งก็เป็นคนอาหรับด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้ครับกลุ่มนี้กลุ่มเหล่านี้บางส่วนเนี่ยก็เป็นกลุ่มพวกชีอะห์นี่แหละที่อยู่ตามที่ต่างๆอย่างเช่นในเลบานอนซึ่งเลบานอนเนี่ยกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มนักรบที่เป็นชีอะห์ที่มีมีบทบาทมากคือกลุ่มฮิสบุลลอฮ์หรือเฮสบอลลาห์นะครับส่วนฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเขาเดิมเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเพราะเขารบกับอิสราเอล นะครับแต่ว่าพอช่วงนี้เขาเห็นว่ารัฐบาลอัสซาดเนี่ยก็คือเคยช่วยเหลือเขาแล้วเป็นชีอะห์ด้วยกันเขาก็เลยมาช่วยรัฐบาลอัสซาดเนี่ย
อืม
รบกับกลุ่มอ่า ไอ้รัฐอิสลามหรือ Islamic State เนี่ยนะครับซึ่งเขานักรบคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะครับในวิดีโอนะครับที่ผมเคยดูเนี่ยเขาก็เล่าบอกว่าหากเขารบกับอิสราเอลเนี่ยคืออิสราเอลที่ว่าโหดแล้วนะครับถ้าดูในฉนวนกาซาก็จะเห็นว่า
นะคะ ค่ะ
ว่าเขาเวลาเขาทำสงครามเนี่ยเขาไม่มีความปราณีเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังยังถือว่ามีความปราณีมากกว่ากลุ่ม รัฐอิสลามนี้อีกเพราะเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นสมมุตินักรบฮิสบุลเลาะห์เนี่ย
ค่ะ
โดนอิสราเอลจับได้เนี่ย เขาอิสราเอลเขาก็จะเอาไปรักษาก่อนแล้วก็จะเอาไปทรมานในคุกมืด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโดนกลุ่มรัฐอิสลามจับได้เนี่ย
ฆ่าเลย
มีแต่มีแต่ตายเท่านั้นและตายด้วยความทรมานด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในตอนหน้าๆเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูว่าการเขาทำสงครามเนี่ยมัน
ค่ะ
โหดกันแค่ไหนนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดกรณีที่เห็นเรื่องของการที่มีการ
มันโหดร้ายมากเลย
การฆ่าปาดคอตัวประกันนะครับที่เป็นนักข่าวอเมริกันก็คือคุณเจมส์โฟเล่นะครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับก็คืออ่าคือเขาเห็นว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยที่เขาทำทำเขาเนี่ยเขาต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงแต่ว่าจริงๆมันก็มีสาเหตุมาก่อนนะครับก็คือว่าอเมริกาเองเนี่ยจริงๆเขาก็คิดจะจัดการกับกลุ่มรัฐอิสลามมา
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างน้อยเพราะระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ในอย่างก็ช่วงประมาณช่วงต้นปี
ยาวนานละ
สองพันสิบสาม เนี่ย นะครับซึ่ง ในช่วงนี้เขาก็เริ่มก่อนอื่นเขาก็เริ่มจากการสนับสนุนกลุ่มกบฏก่อนคือเขาก็ยังทำเหนียมๆไม่ได้ช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่กลุ่มกบฏฝ่ายตรงข้ามกับกลุ่มรัฐบาลรัฐอิสลามเนี่ยขึ้นมา เนี่ยแล้วพอแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็ส่งภารกิจส่งเหมือนกับหน่วยทหารหน่วยรบพิเศษเขาเนี่ยเพื่อไปตามหา เจมส์โฟเล่คนนี้นี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็แต่ว่าไปตามหาปรากฏว่าหาไม่เจอเขาคงไม่รู้เจอกลุ่ม เอรัฐอิสลามนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเขาสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไป
ค่ะ ที่นู่นที่นี่
มาแล้วก็ด้วยความที่เขาถูกแต่เขารู้ว่าอเมริกามาโจมตีเขาและเขาก็เลยแก้แค้นด้วยการเอาคืนด้วยการสังหารตัวประกันชาวอเมริกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็มีวิดีโอที่หนักกว่านี้นะครับก็คือที่ผมเล่าให้ฟังว่า เขาขุดหลุมนะครับแล้วก็เอาทหารอิรักเนี่ยเข้าไปนอนอยู่สักร้อยคนนะครับแล้วก็กราดยิงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปบนพื้นเลยเนี่ยอันนี้มันโหดมากนะครับ
ค่ะ นะคะก็
ครับ
ในตรงนี้เองนะคะจะมีในเรื่องขององค์กรเกี่ยวกับมนุษยชนเนี่ยเข้ามา มีบทบาทในเรื่องของอาหรับสปริงหรือว่าการก่อการร้ายในในกลุ่มต่างๆในอาหรับอย่างไรไหมคะ
ครับคือปัญหามันก็อยู่ตรงนี้นะครับว่าคือ อ่าอย่างที่ผมเล่าย้อนไปว่าตอนที่มีเหตุการณ์อาหรับสปริงเนี่ย แล้วประชาชนเขาลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วปรากฏว่าทหารรัฐบาลต่างๆเนี่ยเขาปราบปรามโดยใช้กำลัง
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าองค์การระหว่างประเทศเนี่ยคือเขาก็ไม่ค่อยได้เข้าไปช่วยเหลือในซีเรียมากนะซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคือซีเรียเขาไม่ได้คบค้ากับชาติตะวันตกมานานและการที่กดดันให้มันมีอิทธิพลมีผลอะไรเนี่ยมันก็เห็นจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าในเมื่อเขาไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้ส่งกำลังทหารหรือไม่ได้ส่งกำลังของสหประชาชาติเข้าไปปกป้องเขาก็มันก็เลยกลายเป็นคำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบแล้วเขาก็ต้องหันไปหาทางอื่นทางอื่นที่มันเป็นไปได้คือรัฐอิสลาม นะครับซึ่งมีกำลังทหารมีเต็มที่แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นมุสลิมซุนนีเนี่ยเขาจะดูแล อย่างดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในซีเรียแล้วก็จะส่งผลในต่อมุมมองของสหรัฐที่จะมองไปยังซีเรียอย่างไรคะ
คือสหรัฐเนี่ยกับซีเรียนี่เขาก็คิดไม่ตกนะครับเพราะว่าด้านหนึ่งก็คือเขาไม่ชอบรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาร์อัลอัสซาดมานานแล้วเพราะว่ารัฐบาลบาชาร์อัลอัสซาดเนี่ยเขาคบกับรัสเซียนะครับมานานแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเห็นรัฐอิสลามเนี่ยที่ขึ้นมาใหญ่โตขึ้นมาเร็ววันเนี้ยเขาก็
ค่ะ
คิดว่าถ้ากำจัดรัฐบาลอัสซาดไปอย่างเต็มที่เนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะกลายเป็นรัฐอิสลามยึดครองซีเรียได้ทั้งหมดเนี่ยคราวนี้จะยุ่งเลยก็เขาก็เลยตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับซึ่ง
อื ม ค่ะ
ตอนแรกก็จะเห็นว่าที่ท่านประธานาธิบดีโอบามาก่อนที่จะมาแถลงรอบนี้เมื่อย้อนไปอีกสักสามสี่วันท่านหลุดปากพูดออกมาบอกว่ายังไม่มีนโยบายจัดเรื่องของตะวันออกกลางในเรื่องของกลุ่มรัฐอิสลามอย่างเต็มที่ทำให้ตอนนั้นหนังสือพิมพ์อเมริกาเขาก็วิจารณ์กันอย่างหนักว่าเอ๊ะเนี่ยกลุ่มรัฐอิสลามมันเขาโตขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จะวางมือหรือยังอ๋อค่ะ
ทำไมท่านประธานาธิบดีโอบามาเนี่ย
ยังเฉยอยู่
ยัง เฉยอยู่ไม่คิดจะทำอะไร
ยังแบ่งรับแบ่งสู้
ยังไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอคืออย่างน้อยควรจะมีความคิดบ้างก็เลยเป็นกลายเป็นแรง
ค่ะ ค่ะ กดดัน
กดดันที่ทำให้ท่านต้องออกมาแถลงว่าท่านจะจัดการกับกลุ่มรัฐอิสลามอย่างเต็มที่ก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพัน ตอนประมาณปีปีที่แล้ว สองพันสิบสาม นะครับตอนนั้นเนี่ยจริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สหรัฐอเมริกาเขาก็คิดว่าเขาก็น่าจะสามารถจัดการ
ค่ะ
รัฐบาลซีเรียได้แล้วคือตอนนั้นมันมีข่าวว่ามีการโจมตีโดยใช้ แก๊สพิษโดยรัฐบาลซีเรียเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ยังเมืองกับพลเรือนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสร้างความแค้นเคืองให้กับ ประชาชนเป็นอันมากเลยนะครับเพราะว่ามันอาวุธเคมีเนี่ยมันเป็นผิดกฎสนธิสัญญาระหว่างนานาชาติอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าคือพวกอาวุธเคมีเนี่ยเวลาเข้าไปมันจะไปทำลายทางเดินหายใจแล้วก็ไปทำลายระบบประสาทนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่อนข้างรุนแรง
ทรมานไหมคะเวลา
ก็มีมีแบบตั้งแต่เสียชีวิตทันทีจนถึงทรมานอย่างหนักก่อนเสียชีวิตครับ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีถึงจะเสียชีวิตหลังจากที่สูดดมแก๊สพิษตัวนี้ไปแล้ว
ส่วนมากจะประมาณไม่ไม่เสียชีวิตทันทีก็จะเสียชีวิตเป็นอาทิตย์ก๊าซพิษบางอย่างก็จะมีผลต่อการหายใจทำให้คนไข้เนี่ยหายใจไม่ออกแต่ว่าไม่ตายทันทีจะค่อยๆทรมานจนเสียชีวิตมันเป็นอะไรที่ไร้มนุษยธรรมมากตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐก็ทำท่าขึงขังแล้วว่าผมจะโค่นล้มรัฐบาลบาชาร์อัลอาสาดผมไม่สามารถที่จะปล่อยให้รัฐบาลที่รมแก๊สประชาชนเนี่ยดำรงอยู่ได้แต่ว่าเขาคิดทบทวนไปทบทวนมาก็ได้คำตอบอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากำจัดรัฐบาลอัสซาดเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ทรมาน ค่ะ ค่ะ ไม่คุ้ม ค่ะ
จะกลายเป็นว่ากลุ่มรัฐอิสลามมันโตขึ้นมาแทนเนี่ยซึ่งเขาก็คิดว่ามันไม่คุ้มนะครับก็เลยสุดท้ายรัสเซียก็มาหาทางออกให้เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมก็คือผมจะไปเกลี้ยกล่อมให้รัฐบาลอัสซาดเนี่ยกำจัดอาวุธเคมีทั้งหมด
หนักกว่านี้
แล้วก็ให้ส่งมาทำลายอาวุธเคมีก็เลยกลายเป็นที่มาว่าตอนแรกอเมริกาทำท่าจะขึงขังมากแต่สุดท้ายทำไมกลายเป็นว่าไม่ปราบรัฐบาลบาชาร์อัลอาสซาด
อืมอยู่ที่ข้อตกลงตรงนี้นี่เองนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งข้อตกลงตรงนี้เนี่ยทางด้านคุณหมอมองว่าจะเป็นไปได้จริงไหมคะที่ทางกลุ่มซีเรียเองจะยอมทำลายอาวุธเคมีทั้งหมด
อ๋อบาชาร์อัลอาสซาดเขาเค ก็ยอมนะครับเพราะว่าหนึ่งเขายังรักษาอำนาจได้นะครับสองเนี่ยอาวุธเคมีเนี่ยมันก็
ค่ะ
ถ้าเอาจริงๆผมคิดว่ามันโอกาสที่ไปตรวจพบได้หมดเนี่ย
ค่ะ
มันยากนะครับแต่ว่าคือสรุปแล้วอเมริกาก็คงเรื่องนี้ก็คืออเมริกาก็คงบอกว่าผมจะยังไม่ทำลายรัฐบาลบาชาอัลอัสซาดนะนี่เป็นคิดเป็นข้อความที่ระหว่างบรรทัดนะแต่ว่าคุณต้องพยายามทำตัวให้มันดีขึ้นในสายตา
อ๋อ นะคะ ค่ะ อืม ของชาวโลก
ของชาวโลกและคุณต้องพยายามเป็นมิตรกับอเมริกามากขึ้นซึ่งล่าสุดเนี่ยรัฐบาลบาชาอัลอัสซาดเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นไหมเนี่ยรัฐเอกการที่ปล่อยให้กลุ่มกบฏของในซีเรียเติบโตเนี่ยกลายเป็นแหล่งบ่มเพาะก่อการร้ายผมจะช่วยอเมริกาอย่างเต็มที่ในการถล่ม นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่อเมริกาเขาก็คงต้องคิดดูว่าเขาจะรับข้อเสนอนี้หรือเปล่า
นะคะ อืม นะคะรัฐบาลของบาชาอัลอาซาดเนี่ยนะคะคือได้รับความนิยมจากประชาชนมาตั้งแต่รุ่นของอ่า
รุ่นรุ่นพ่อครับ
ของคุณพ่อใช่ไหมคะคืออำนาจแบบอย่างนี้ค่ะที่ปกครองประเทศยาวนานตรงนี้จะจะยิ่งสร้างความขัดแย้งให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับบาชาไหมคะ
ใช่ครับมันก็สร้างความไม่คือมันสร้างความแค้นเคือง กับคนที่ไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็ปราบรุนแรงแล้วมันสืบทอดอำนาจโดยที่มันไม่มีหนทางที่มันจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้มันก็เลยแล้วด้วยความที่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยการเลือกตั้งเพราะว่าเวลาเขาเลือกตั้งขึ้นมาก็มีอยู่พรรคเดียวที่ให้มี
ค่ะ
สิทธิ์เลือกตั้งพรรคอื่นก็เป็นไม้ประดับแล้วก็
อันนี้
มีกำลังทหารควบคุมอยู่ในมือด้วย
อันนี้เกิดจากเหมือนกับว่า ประชาชนเนี่ยขาดความรู้หรือว่าประชาชนเนี่ยศรัทธาในบาชาอัลอาซาดหรือยังไงคะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือตอนแรกที่เขายึดเขายึดอำนาจขึ้นมาเขายึดอำนาจนะครับคือต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่าฮาเฟซอัลอาสซาดเนี่ยเขายึดอำนาจได้ช่วงประมาณปีสักปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบประมาณนี้ผมจำต้องยอมขอ
ค่ะ ประมาณช่วงอ่า
ท่านผู้ชมเอาไว้ว่าเดี๋ยว
ช่วงประมาณนั้น
รอบหน้าจะมาตอบนะครับแต่ว่าช่วงประมาณนั้นเนี่ยซึ่งเขาก็ยึดอำนาจได้จากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับโดยก็อ้างว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใน
ยุคนั้น
ยุคนั้นเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ
เสรีภาพ
นะครับแล้วก็ ก็เลยทำให้หลังจากนั้นเขาก็ครองอำนาจมายาวนานเลยนะครับมันก็
อืม
ครองอำนาจมายาวนานมันก็เลยสร้างความไม่ไม่
เกินไป อำนาจมันก็เลยอยู่เต็มที่เลยนะคะ
ใช่ครับ มันก็เลยเนี่ยก็เลยสุดท้ายพอมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้
สงครามกลางเมืองเกิดขึ้น
เกิดความปั่นป่วนเนี่ยทั้งซีเรียเนี่ยกลายเป็นประเทศที่บ้านแตกสาแหรกขาดแล้วมันไม่ได้ส่งผลแค่ซีเรียมันส่งผลทั่วตะวันออกกลางเลยทำให้ชีวิตของคนในตะวันออกกลางเนี่ย
นะคะ ซีเรียโดยที่แท้จริงแล้วนะคะอยู่ในทำเลที่เรียกว่าเป็นภูมิศาสตร์ที่ดีไหมคะที่สามารถติดต่อค้าขายกับประเทศอื่นๆแล้วก็มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของประเทศที่เรียกว่าต่างชาติเนี่ยมอง
ใช่ครับ มีความสนใจใช่ไหมครับก็คือ
ค่ะน่าสนใจ
ถ้าดูถ้าท่านผู้ชมมีแผนที่นะครับก็พอดีคือมีข้อขัดข้องทางเทคนิคทำให้
ขึ้นไม่ได้นิดหนึ่ง
แผนที่พวกผมเตรียมขึ้นมาอ่ามันขึ้นไม่ได้แต่ถ้าเราไปเปิดดูแผนที่ในภูมิศาสตร์โลกนะครับซีเรียเนี่ยจะอยู่ทางริมทะเลนะครับติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ทางเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับถ้าท่านผู้ชมดูนะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันเป็นชาติที่เชื่อมกันเป็นทะเลที่เชื่อมกันระหว่างยุโรปและแอฟริกาแล้วก็
ค่ะ